สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ ISUZU All New MU-X สามจุดศูนย์ ขับ สี่ นะคะ Ultimate ปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวรถสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ด้านหน้าเขามีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้ค่ะ รวมไปถึงตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะะตัวรถเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยเช่นกันนะคะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ดอกยางพร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็ตัวแม็กอลอยขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ ทางด้านของตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดเขานะคะ จะมีเป็นตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวภายในเป็นภายในสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ ตัดดำเนาะ เริ่มกันจากทางด้านของตัวกระจกก่อนเลยนะคะ ตัวกระจกเขาจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ที่เหลือเป็นไฟฟ้าเนาะ รวมไปถึงมีเป็นตัวอ่า central lock แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็อ่ามีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้ในตัวนะคะแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเนาะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว cruise control ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงอ่า paddle shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์กันได้นะคะ ทางด้านของตัวหน้าจอนะคะก็จะอยู่อ่าก็จะเป็นตัว touch screen นะคะขออภัยนะคะ แล้วก็ตัว Air Auto นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ มีการลื่นไถลการลื่นสะบัดให้ค่ะ แล้วก็อ่าเป็นเบรกมือเบรกโฮเนาะ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน แล้วก็ auto stop นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นคันนี้เขาเป็นขับสี่ four wheel drive นะคะ ด้านหน้ามีช่องสำหรับอ่าวางแก้วให้ สอง ช่องนะคะ จริงๆ ตัวเรือนไมล์เขาอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าต้องปิดประตูนะคะ นี่หยกไม่ได้ปิดประตูเนาะตัวด้านหน้ารถเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูภายในบ้างนะคะ ที่จะเปิดเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะคะ ตัวภายในนะคะกว้างขวางนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ เบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ เดินด้ายสีขาวนะคะ สภาพเบาะคือยังแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ รวมไปถึงตัวเพดานเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ดอกยางทุกเส้นพร้อมใช้งานนะคะ สำหรับคันนี้เขาจะเป็นตัวขับสี่ four wheel drive นะคะ แล้วก็ด้านหลังเขานะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบเนาะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีสี่ตัวด้วยกันนะคะกล้องมองหลังมีให้นะคะ เครื่อง สามพัน เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝาท้าย ไฟฟ้านะคะ ดูแลใช้งานง่ายเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ภายในกว้างนะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะ มีแอร์ราวให้ค่ะ ตัวรถประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะนี่นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ ตัวรถ ที่รับมานะคะ ให้ดูตัวยางทั้งสี่เส้นนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในทางด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ หรือว่าดูเป็นรุ่นอื่นอยู่ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ โทรใส่โดยตรงค่ะ ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดรถทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านล่าง ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้หรือนัดดูรถกันหน้างานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ